ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการประกอบเจ้าตัว ล้อหลังเจ้าตัว Forza สามร้อย นะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับทุกคน ตัวนี้ อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนี่ นะครับดูนะครับทุกคนนี่ ชุดสวิงอาร์มอะไรอยู่นี่หมดนะครับแล้วก็ต้องถอดโช้ค นะครับตัวนี้เรา เราไม่ เราจะไม่รื้ออุปกรณ์ของลูกค้านะครับทุกคนเราจะไม่รื้ออุปกรณ์ของลูกค้าเยอะนะเราจะรื้อแบบนี้นะครับนี่คือขั้นตอนการ ประกอบนะครับทุกคน การขั้นตอนการประกอบชุดล้อหลังของเจ้าตัว สวิงอาร์มนะครับ ของเจ้าตัว Forza สามร้อยนะครับทุกคน ดูครับใหญ่โตมโหฬารมากนะครับตัวนี้ ทุกคนใส่ปั๊มมันก็ ยากนะครับทุกคนทุลักทุเลพอสมควร